สวัสดีครับเพื่อนๆครับ แต่วันนี้รู้สึกว่ามันมี เอ่อ ข่าวหนึ่งซึ่ง ฟังแล้วรู้สึกมัน ไม่ค่อยสบายใจนะฮะ จริงๆแล้วเรื่องมันไม่มีอะไรเลยนะครับ เรื่องที่คุณสันธนะนะครับไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเสื้อของมูลที่ศิริราชอะไรเนี่ยฮะ จริงๆแล้วคุณสันธนะเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วไปทำยื่นหนังสืออย่างนั้นถึงถึงถึงกับตัวผมนะโอเคอาจจะไม่ชื่อผมแต่รูปมาลงหลานะเป็นตัวผมเนี่ย ผมผมบอกงี้เลยว่าคุณสันธนะทำไม่ถูก คุณสันธนะต้องคุยกับเสี่ยโป้ แล้วว่ารู้เรื่องความจริงมันคืออะไร อ่าผมจะเล่าความจริงทั้งหมด ถ้าสิ่งที่ผมพูดนะต่อไปนี้ถ้าผมพูดอะไรโกหกแม้แต่นิดเดียวก็ตาม นะครับ ผมขอไม่อยากเป็นไปเลยนะครับต่อหน้าต่อพระผมที่ผมห้อยคออยู่หลวงปู่ทวดเนี่ย ผมเป็นคนจริงอ่ะ ผมไม่มีมาอ้อมค้อมไม่มีการมาอะไรทั้งนั้น วันนั้นก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเสี่ยโป้โทรมาหาผม พี่บิณฑ์ เอ่อ ผมมีเงินจะให้พี่ยี่สิบล้าน ผมบอกอ้าวให้ผมเรื่องอะไร เผื่อพี่ต้องใช้นู่นใช้นี่ในการที่จะต้องเอ่อทำนู่นทำนี่บอกว่าไม่เป็นไรเสี่ยโป้ เสี่ยโป้ก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยววันที่หนึ่งผมไปเจอพี่นะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมบอกว่าไม่เป็นไรเสี่ยก็มาเลยไม่เป็นไรผมโอเคเลย นะครับนั่นคือวันแรกที่เสี่ยโป้โทรมาหาผม แล้ววันที่หนึ่งก็มาเจอผมก็เดินเข้ามาหาผมก็อ่ะสวัสดีกันอ่ะเสี่ยโป้ก็เดินตามมาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินยี่สิบล้านอะไรนะผมก็ไม่ถือว่าเฉยๆว่าผมรู้ว่าโอเค ในสายตาผมเนี่ยเสี่ยโป้เนี่ยผมคิดว่าเสี่ยโป้เนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งซึ่งมีน้ำใจ นะครับเพราะว่าตอนที่น้ำท่วมที่อุบลก็โอนเงินให้ผมหนึ่งล้านบาทนะครับเข้าบัญชีน้ำท่วม นะครับแล้วผมก็เออเฮ้ยใครจะว่าเขายังไงกันแล้วแต่ผมถือว่าโอเคเขาเป็นคนมีน้ำใจ เมื่อชาวบ้านมีทุกข์มีร้อนเขาก็ออกมานะครับมอบแจกเงินแจกอะไรเงี้ยเขาก็ถือโอเคนะครับในสายตาผมนะเขาเป็นคนดีมีน้ำใจคนหนึ่ง โอเควันที่หนึ่งก็จากไปจากนั้นคนเยอะมากก็ไม่ได้เจอเสี่ยโป้อีกแล้วก็ต่างคนต่างเดินแล้วก็หายกันไป จนกระทั่ง ก่อนหน้านี้นะฮะ มีผู้ใจบุญ มอบเสื้อสีชมพูให้ผมห้าร้อยตัว ผมก็ลูกน้องไปเอา ห้าร้อยตัวนะครับเสร็จแล้วผมก็ใส่ในวันที่หนึ่งก็แจกให้กับหลายคนนะฮะที่เข้ามาแจกไปจนทั้งห้าร้อยตัวนั้นหมด แล้วพอดีวันที่หนึ่งผมใส่สีชมพูไป ก็มีคุณนิรันดรติดต่อมาทางผู้จัดการผม บอกโอ้เห็นทีมทีมทีมงานคุณบิณฑ์ใส่สีชมพูเนี่ยผมมีเสื้อสีชมพูอยู่ประมาณ สามแสนตัว แล้วก็เดี๋ยวจะให้มอบให้พี่บิณฑ์เลยเนี่ยห้าพันหรือหมื่นหนึ่งได้เลยแต่ครั้นี้เออพี่บิณฑ์พอจะหาคนที่มีแบบใจบุญหน่อยไหมเพราะว่า ตอนที่ทำเสื้อมาสามแสนตัวเนี่ยยังไม่ได้ออกจำหน่ายที่ไหนเลยนะครับตอนนั้นติดเรื่องเกี่ยวกับว่าพระองค์ท่านสวรรคตด้วยนะรัชกาลที่เก้าสวรรคตอะไรด้วยมากมาย ผมก็เลยบอกโอ้มันไม่รู้จะหาได้ไหมนะแต่ ถ้าผมหาไม่ได้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับพี่วันนั้นผมก็นึกถึงเสี่ยโป้ ที่ว่าจะเอาเงินให้ผมยี่สิบล้านผมบอกก็รีบโทรไปหาเสี่ยโป้ เฮ้ยโป้เนี่ย พี่มีเสื้ออย่างนี้สีชมพูเนี่ยเขาขายตัวละหนึ่งร้อยบาทแต่รายได้ทั้งหมดเนี่ยเข้ากับมูลที่ศิริราชเพราะว่าเขาได้รับใบอนุญาตจากโรงพยาบาลศิริราชหรือมูลที่ศิริราชเนี่ยทำเสื้อนี้ออกมาสามแสนตัว ทั้งหมดสามสิบล้านบาท ผมก็บอกเฮ้ยเสี่ยโป้ เอาไหมถ้าเสี่ยโป้จะทำบุญนะนะผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่าเราเสื้อแจกพี่น้องประชาชนที่ต้องกระเพาะคนหลายคนถามผมว่าเออไม่มีเสื้อชมพูแจกเหรออะไรผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูให้แต่ตอนนั้น ก็ยังไม่มีแต่คุยกับเสี่ยโป้ก่อน เสี่ยโป้บอกโอเคพี่ไม่มีปัญหาเลย ถ้าอย่างนั้นผมก็นัดคุณนิรันดร มาเจอกับเสี่ยโป้ วันนั้นวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้
แปดธันวาสิบแปดธันวา
วันที่แปดวัน สิบ
สิบแปด
หลังวันที่หนึ่งนะไม่รู้วันวันที่เท่าไหร่
ที่ ที่เสด็จรับเสด็จ
วันที่สิบแปดใช่ไหมหรือหรือวันไหนแต่ผมจำไม่จำไม่ได้นะ ก็นัดเสี่ยโป้
วันที่แปด
มาเจอกัน นะครับมาเจอกันกับทางคุณนิรันดรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของที่ทำเสื้อเอ่อเอ่อที่มีตราของสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะรัชกาลที่เก้า ก็มาคุยกัน เสี่ยโป้ก็ไม่ปฏิเสธบอกโอเคพี่สิบล้านนี้โอ้โหเงินเพราะผมนี่อาทิตย์หนึ่งเข้ามาเป็นสิบล้านสิบล้านสบายอยู่แล้วเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะช่วยโอนเงินครั้งละสองล้านสองล้านสองล้านได้เป็นเป็นห้าครั้งทั้งหมดสิบล้านได้เสื้อมาหนึ่งแสนตัว เพราะว่าเขาบอกว่าโอเคมันจะได้ เกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้คุยกับคุณนิรันดรนะฮะผมก็นั่ง คุยอยู่ก็มีหลายๆคนนั่งฟังอยู่เรียบร้อยหมดนะครับ แล้วทางเสี่ยโป้บอกโอเคถ้างั้นวันพุธนะวันผมไม่คุยกันประมาณสักวันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ย หรือศุกร์หรือเสาร์ผมจำไม่ได้แต่เดี๋ยววันพุธคุณเสี่ยโป้จะโอนเงินมาให้สองล้านเพื่อจะเอาเงินเพื่อจะเอาเสื้อออกมาสองหมื่นตัว อ่ะผมก็ให้เขาคุยกันเรียบร้อยเพราะเขาเสี่ยโป้ต้องโอนเงินเนี่ยเข้ากับบัญชี นะครับ บัญชีของของมูลที่
ศิริราช
ศิริราชนะครับ อ่า พอถึงวันพุธปั๊บเงินไม่เข้ามา เขาบอกพี่เงินไม่ได้เข้ามาผมถามเช็คไปที่มูลที่ทางศิริราชนะเงินไม่เข้ามาสองล้าน ผมก็โทรหาเสี่ยโป้ เสี่ยโป้ บอกว่าติดภารกิจ ขอเลื่อนไปวันพุธหน้า โอเคไม่เป็นไรผมบอกโอเคไม่เป็นไรเสี่ยโป้เอาสะดวกแล้วกันนะเอาวันพุธหน้า จนกระทั่งจะถึงวันพุธหน้าเป็นวันจันทร์วันอังคารผมก็บอกย้ำไลน์กับเสี่ยโป้ว่าเสี่ยโป้อย่าลืมนะวันพุธนี้โอนเงินทางให้ศิริราชด้วยจะเงินเสื้อมาสองหมื่นตัว แต่แล้วเสื้อก็ไม่เข้าเออเงินก็ไม่เข้า ผมก็โทรหาเสี่ยโป้อีก เสี่ยโป้ไม่รับสายไม่รับสายไม่รับสายแล้วก็ปิดมือถือแล้วผมก็โทรอีกจนกระทั่งลูกน้องมารับสาย แล้วบอกว่าเสี่ยโป้ติดภารกิจแล้วก็เรามีเรื่องคดีคดีที่ไปยิงเยิงอะไรไม่รู้บอกอ้าวแล้วนี้ยังไงเนี่ย ผมว่าโอเค เพราะฉะนั้นผมจะได้บอกทางนู้นว่าโอเคเสี่ยโป้ไม่เอาแล้วนะ ลูกน้องบอกอ๋อพี่โทรกลับเบอร์นี้เลยนะพี่นะโทรคุยกับเสี่ยโป้โดยตรง ผมก็จดเบอร์ไว้แต่ผมไม่ได้โทรกลับไปเพราะผมรู้ว่าถ้าเขาจะ ช่วยหรือจะซื้อเสื้อทางมูลที่ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมเพราะว่าให้โอนเงินไปทางมูลที่เกี่ยวกับ ศิริราชโดยตรง นะครับเสร็จแล้วก็ไม่มีเงินโอนเข้าไป แล้วผมก็ไม่ได้ติดต่อเสี่ยโป้อีกเลย จนกระทั่งผมก็บอกทางคุณนิรันดรว่าสงสัยไม่คงไม่ไม่ได้แล้วคุณนิรันดรไม่เป็นไรนะบอกว่าไม่เป็นไรครับคุณคุณบินไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเสื้อที่ผมจะมอบให้คุณบินก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีบอกโอเคไม่เป็นไรเลยต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าคุณนิรันดรก็เห็นแล้วนะว่าระหว่างเสี่ยโป้คุยคุยยังไงเขารับปากอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย หาเงินเดี๋ยวรับรองแค่นี้เองอ่ะผมก็รู้สบายใจเพราะได้ได้ช่วยเหลือทางคุณนิรันดรจะได้เอาเสื้อออกมาเอามอบกับพี่น้องประชาชน จนกระทั่งผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง คุณสันธนะโทรมาหาผม ตอนนั้นผมไม่ได้รับสายว่าคุณสันธนะบอกว่าคุณสันธนะโทรมาให้โทรกลับ ก็คือผมก็โทรหาคุณสันธนะ เขาก็บอกผมสันธนะถามว่าเออทำไมคุณบิน ไปบังคับอะไรเสี่ยโป้เรื่องเงินที่จะต้องเอาไปซื้อเสื้อสีชมพูอะไรเนี่ยบอก อ้าว ผมจะบังคับอะไรล่ะฮะ ต้องมาถามเสี่ยโป้เพราะเสี่ยโป้เป็นคนรับปากเองถ้าวันนั้นถ้าเสี่ยโป้ปฏิเสธผมก็ไม่ต้องเชิญคุณนิรันดรมาคุยกับเสี่ยโป้เพราะผมเป็นแค่คนกลางผมให้เสี่ยโป้คุยกับคุณนิรันดรเองเขามีใบมาเรียบร้อยหมดว่าได้รับอนุญาตจากทางศิริราชเพื่อเอาเสื้อสามแสนตัวเนี่ยตัวละหนึ่งร้อยบาทออกจำหน่าย แล้วเอาเงินทั้งหมดเข้ากับมูลที่ไม่ได้เข้าส่วนตัวใครคุณสันธนะบอกอ้าวเนี่ยแล้วเสี่ยโป้บอกว่าผมไม่รู้ว่าคุยกับเสี่ยโป้เองเลยผมแค่คนกลางก็คุยกันเรียบร้อยว่าผมไม่มีอะไร แล้ววันนั้นก็คุยกับคุณสันธนะด้วยด้วยดีแล้วก็จบ แล้วมันก็หายไปเหตุการณ์จนกระทั่งมาวันนี้ แล้วคุณสันธนะมาไปยื่นหนังสือเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจ ทำให้ผมเสียหายทำให้ผมคนเข้าใจผมผิด แล้วผมก็ไม่เคยรู้จักคุณสันธนะส่วนตัว แล้วเพิ่งคุยวันนั้นเองแล้วทุกอย่างก็จบเพราะนั้นเรื่องนี้ถ้าเสี่ยโป้ต้องออกมาไม่ใช่คุณสันธนะไปยื่นหนังสือทำให้ผมเข้าใจผิดผมเนี่ยสามารถฟ้องกลับคุณสันธนะได้นะ เพราะทำให้ผมเสียหาย นี่คือสิ่งผมรู้สึกว่า เพราะอะไรคุณสันธนะอยู่ๆโผล่มาทำหนังสือผมมาเรื่องอะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจคุณต้องคุยกับเสี่ยโป้เพราะเสี่ยโป้เป็นคนเริ่มต้นที่จะทำแบบนี้ ผมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ถ้าผมเกี่ยวข้องเออเสี่ยโป้โอนเงินมาให้ผมเลยมาเดี๋ยวผมจัดการให้ ผมเรียกคุณนิรันดร เป็นคนกลางที่เป็นลูกน้องของบริษัทเสื้อนี้สามแสนตัวให้คุยกับเสี่ยโป้เองแล้วเสี่ยโป้ยังจดเลขที่บัญชีของมูลที่ของศิริราช เพราะฉะนั้น คุณจะโอนไม่โอนมันอยู่ที่เข้ากับศิริราชไม่ได้เข้าตัวผมผมไม่เกี่ยว นี่มันคืออะไรคุณเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่าคุณสันธนะ คุณมาทำแบบนี้ได้ยังไง เพื่ออะไรฮะ ผมไม่เคยไปทำความเดือดร้อนให้คุณสันธนะและผมก็ไม่เคยรู้จักคุณสันธนะ ผมอยากจะอยากจะรู้ฮะว่าคืออะไรคุณสันธนะ ผมเป็นคนสิบแปดมงกุฎเหรอ ฮะ ผมทำงานช่วยเหลือสังคมมาสามสิบกว่าปี ผมไม่เคยมีเรื่องอะไรด่างพร้อย และทั้งหมดนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดคุณถามเสี่ยโป้ได้ว่าจริงหรือไม่จริง ครั้งแรก โทรมาหาผมผมให้เงินพี่ยี่สิบล้านผมเฉยๆผมไม่ได้ตกตนกตกใจบอกโอ้ขอบใจมากเสี่ยโป้ไม่เป็นไรหรอกเราเก็บไว้เดี๋ยวก็แล้วแต่จะทำอะไร นั่นแหละผมจึงโทรไปหาเสี่ยโป้ว่าเออมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เรื่องเสื้อเสี่ยโป้จะทำบุญไหมเห็นวันนั้นมาได้ยี่สิบล้านเขาก็โอ้ยโอเคเลยพี่ นัดคุยกัน แล้วมันก็จบแล้วเมื่อเสี่ยโป้ไม่ให้ก็จบ ไม่พร้อมก็จบ บอกเนี่ยผมกำลังรวมคดีเรื่อง เอ่อเรื่องยิงที่สปาแห่งหนึ่งกำลังมีการลงคดีกันอยู่มันจะตกทรัพย์ผมอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องของเขาก็แล้วแต่ถามไม่ได้พวกจะเอาไม่เอาก็บอกเข้าไปไม่ต้องให้ผมเป็นคอยถามว่าเอ้ยทางนี้ต้องมาถามผมผมบอกก็คุยกันเองแล้ว นี่คือสิ่งความจริงทั้งหมดนะครับซึ่งผม ก็แค่หวังดีก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะให้มีเอ่อเอาเสื้อสีชมพูมาเพราะผมไม่บอกกับทางจังหวัดหลายจังหวัดเลยว่าโอ้ผมมีอยู่ประมาณสองสามหมื่นตัวแต่ผมจะส่งมาให้แต่ละจังหวัดอ่าห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยนะตอนนี้เมื่อเมื่อมันไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็จบแล้วอยู่คุณสันธนะมาทำแบบนี้เนี่ย เพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจ นะครับเพราะนั้นเสี่ยโป้ต้องออกมาเคลียร์ความจริงสิ่งที่ผมพูดนั้นจริงหรือไม่จริงนะครับนั่นแหละครับโอเคนั่นคือความจริงของผมนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว สิบแปด กันนะคะ